สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ วอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้ ฟอร์มดุ ไล่ทุบออสเตรเลีย ยับ เก็บชัยชนะแรกสำเร็จ เซตสองใจหายใจคว่ำวอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้ ฟอร์มดุ ไล่ทุบออสเตรเลีย ยับ เก็บชัยชนะแรกสำเร็จ ศึก เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง วอลเลย์บอลหญิง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง รอบแรกกลุ่ม บี นัดที่สอง แข่งขันที่สนามฟิลสปอร์ตอารีนาประเทศฟิลิปปินส์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบทีมชาติออสเตรเลีย เริ่มแข่งขันเวลา สิบห้า นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย หลังจากที่พ่ายแพ้มาในเกมแรกทีมชาติไทยยังต้องเน้นเพื่อที่จะเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม นัดนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ส่งตัวจริง หก คนแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด วัชริยา นวลแจ่ม ชัชชุอร โมกศรี พิมพิชยา กกรำ ทิชากรบุญเลิศ สศิภาพร จันทวิสูตร และปิยนุชแป้นน้อย เป็นตัวรับอิสระ ด้านรัสเซล โบกาด โค้ชทีมชาติออสเตรเลียส่งตัวจริง หก คนแรกประกอบไปด้วย มิเคลา สตีเฟน คีลีน ทริปปิง วีเลอร์ เทสบราวน์ คีอานี ดอต คารา อินสกิป และมีออลีชา ซิม เป็นตัวรับอิสระทีมชาติไทยมีความกระหายชัยชนะอย่างเห็นได้ชัด พยายามเน้นในทุกๆแต้มมากขึ้น และดูเหมือนว่าพวกเธอจะทำได้ดี ทำให้ทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง ขึ้นนำห่าง แปดต่อสาม ในช่วงเวลานอกทางเทคนิคในครั้งแรก กลับมาเล่นอีกครั้ง รัสเซล โบกาด พยายามเน้นลูกทีมให้มีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้น ซึ่งสาวๆออสเตรเลียก็ทำแต้มไล่มาอย่างห่างๆหกต่อสิบสี่ ก่อนพวกเธอจะต้านความเขี้ยวของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยไม่ไหว เสียเซตแรกให้อย่างสู้ไม่ได้ เก้า ยี่สิบห้า ไทยนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต เซตสอง เซตนี้เริ่มต้นด้วยความสูสี สาวๆออสเตรเลียพยายามดีเฟนส์เกมบุกของไทย และทำได้ค่อนข้างดี แต่สาวไทยก็ยังมีลูกตบหัวเสาหนักๆ ที่ยังการันตีเรื่องแต้มอยู่ ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยทำคะแนนนำห่างไปเรื่อยๆ เจ็ดต่อสี่ ทั้งนี้สาวไทยมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นเล็กน้อย กลับมาหลังช่วงเวลานอกทางเทคนิค สาวๆออสซี่เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อเริ่มทำแต้มชุดติดต่อกันได้อย่างมีกำลังใจ ตามมาจนช่องว่างห่างเพียงแค่ สิบสองต่อสิบสาม ช่วงท้ายเซต ออสเตรเลียทำผลงานได้อย่างดีมากขึ้น ขณะที่ไทยมีความผิดพลาดแต้มเท่าที่ สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด จนโค้ชด่วนต้องขอเวลานอกติวเข้มก่อนที่สาวไทยจะกลับมา เน้นเซตสองมาครองอย่างใจหายใจคว่ำ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่ สิบห้า นำ สองต่อศูนย์ เซต เซตสาม สาวๆออสซี่ใช้ทีเด็ดกับลูกเสิร์ฟที่ทำเอาทีมชาติไทยปั่นป่วนในเซตที่แล้วเข้ามาสู้และเน้นได้ผลกระทั่งช่วงต้นเซตออสเตรเลียมีโอกาสขึ้นนำเล็กน้อยก่อนที่สาวไทยจะพยายามพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จกลับมานำ สิบต่อหก จนโค้ชออสเตรเลียต้องขอเวลานอกกลับมาเล่นอีกครั้งทีมชาติออสเตรเลียยังไม่อาจพลิกโมเมนตัมให้กลับมาทางฝั่งตนเองได้ทำให้แต้มสาวไทยไหลไปเรื่อยๆนำห่าง สี่ คะแนนคราวนี้สาวไทยไม่ปราณีแล้วใส่หนักในทุกๆลูกจนปิดเกมได้ในที่สุด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ชนะได้ สามต่อศูนย์ เซต สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชนะออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสาม อย่างไรก็ตามโปรแกรมต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีคิวลงสนามในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยพบไชนีสไทเปในเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ